สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาเปิดไข่อะไรเนี่ย ไข่โชคดีรับ <laughs> ภาษาไทยมันเขียนอย่างเงี้ย ไข่โชคดี นะเราจะมาเปิดสองไข่นี้นะ ไข่นี้มัน ของไม่ค่อยดีเท่าไหร่อ่ะเปิดสองไข่นี้ก่อน ไป เลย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  ตัวแล้วเนี่ย เหมือนไม่เคยได้เลย โอ้ย 30K เลยเหรอ
ว้าว
อันนี้เยอะนะอันนี้เยอะนะ ไปเลยต่อเลยต่อ ไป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  วันนี้ไม่น่าจะดีเท่าไหร่นะ ไปต่อไปต่อ ได้อะไรไม่รู้เนี่ยไปเดี๋ยวเราค่อยไปดูที่หลังนะ มีเสียงด้วยเมื่อกี้อะไรวะ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะตัวแล้วแบบใช่ไหมตัวละ ไม่กี่บาทอันนี้ แต่ว่าตอนแรกผมโชคดีสุดเลยดิ ได้นก อะไรนกแมวฮูก เฮ้ย เจอบอสนะทุกคน ตีบอสก่อนไหม ตีบอสก่อนดีกว่า ผมถ้าเกิดทีมเรากะนะซื้อไอ้ระเบิดน้ำแข็งในร้านค้าไอ้เนี่ย เยอะๆแล้วก็ปาใส่มันเรื่อยๆผมว่ามันเดี๋ยวมันก็ตาย มันไม่โดน damage หรอกแต่ว่ามันจะทำให้มันติดฟรีแต่ติดแข็งแล้วเราก็ให้พวกตัวพืชเรายิงนะ ได้มังกรแหละอันนี้ไม่เกี่ยวนะ อันนี้น่าจะดี โอเค เราต้องทำอะไรนะ นอกเรื่องอย่างเงี้ยเนี่ย เปิดกันต่อนะเปิดกันต่อยาวๆนะยาวๆ ไม่ค่อยมีของดีเลยเนี่ย ราคามันแบบมันหลักพันเอง เดี๋ยวผมไม่แจกนะถ้าเกิดใครอยากได้ก็ บอกได้นะ ไม่ค่อยแพงนะแต่ละตัวเอ้ยตัวนี้ 8,000 กว่าดีอยู่นะแต่ว่ามัน ก็ยังไม่สุดอ่ะ แต่อันนี้แหละอันนี้แหละอันนี้น่าจะโชคอันนี้น่าจะไข่แบบของหายากนะเราจะลองดูนะ เลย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  โอ้ยเอาแล้วนะ เราค่อยดูทีเดียวเลยก่อนเดี๋ยวเราค่อยดูทีเดียวนะ3ฟอง ได้ตัวที่นี่ <laughs> ได้มา3 ตัว 3 ตัวแน่เลยดูทรง ไม่เอาได้ไหมเอา Baby Shark ได้ไหมเนี่ย เฮ้ย ดูสิ โอ้ตัวมัน ตัวธรรมดามากเลยอ่ะมันไม่ได้ติด buff อะไรด้วยแล้วเนาะมันเลยถูก โอเคครับทุกคนขอบคุณที่รับมารับชมครับ ใครอยากได้อะไรก็บอกได้นะ ผมไม่รู้ก็ <laughs> ผมก็ไม่ได้จะไปทำอะไร